ราศีตุลนะคะ ในเรื่องการเงินตอนนี้คือด้วยรายรับเราโอเคไหมรายรับเราโอเคอยู่ได้ไหมอยู่ได้ แต่มันติดตรงที่ว่าหนูมีค่าใช้จ่ายภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายนะคะ มันไม่ใช่แค่ตัวเรา แต่มันรวมถึงพ่อแม่เราพี่น้องเราหรืออะไรก็ตามอะไรก็เราอะไรก็เรานะคะ มันเลยทำให้การเงินหนู มันยังไม่สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ มันเป็นลักษณะของทรงๆ เพราะว่าหน้าที่ภาระเยอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องงานนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจอะไรก็ตามในตอนนี้นะคะ ให้อดทนหลังจากนี้นะคะ ธุรกิจที่หนูทำที่หนูพยายาม จะส่งผลเป็นกอบเป็นกำประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะสำหรับคนที่มีธุรกิจสำหรับใครที่ทำงานประจำหรืออะไรก็ตามหนูมีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษหรือตัวหนูเองหางานพิเศษอะไรเสริมนะคะ ซึ่งงานตรงนี้มันจะมาเสริมในเรื่องเงินของหนูนะคะ มาเสริมในเรื่องเงินของหนู มันจะไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในเรื่องเงินและงาน ส่วนเรื่องความรักนะคะ ใครที่โสดหนูมีเกณฑ์เจอคนถูกใจนะคะ เจอคนถูกใจ เจอคู่ที่ศีลเสมอกันนะคะ หลังจากการรอคอยพัดภาคเสียใจแล้วเสียใจอีก เร็วๆนี้หนูจะเจอคนถูกใจที่เข้ามาทำให้หัวใจหนูดวงนี้กลับมาชุ่มชื่นอีกครั้งแน่นอนจ้า แต่สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ใครที่อยากมีน้องมีบุตรมีเกณฑ์ที่จะได้มีบุตรนะคะ มีบุตรมีบริวารแน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมหนูก็ป้องกันนิดนึงนะลูก เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ก่อกำเนิดคือการเกิดนะคะ ก็ให้เตรียมตัวดีๆเลยนะคะ อาจจะได้เป็นคุณแม่หรือคุณพ่อเร็วๆนี้ค่ะ